เก่งแบบไหนคนไม่เกลียดโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เราเก่งเกินไป เรามีความสามารถเกินไปจนกระทั่งคนไม่ชอบ คนหมั่นไส้ คนเกลียดจริงหรือ ที่จริงไม่ใช่เลย และเราจำเป็นหรือเปล่าว่าจะต้องลดทอนความเก่งของตัวเราเอง เพื่อที่จะให้คนรอบข้างยอมรับในสิ่งที่เราเป็น มันก็ไม่ใช่ เราสามารถที่จะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ พร้อมกับได้รับความยอมรับจากบุคคลรอบข้างไปได้พร้อม ๆ กัน เราเองจะต้องทำตัวอย่างนี้ สิ่งแรกคือ เราจะต้องไม่ดูถูกใคร เราจะต้องให้เกียรติทุกคน แม้กระทั่งเรารู้ว่าตัวเราเองดีเหนือกว่าคนอื่น เราก็ไม่ต้องไปข่มคนอื่น ให้คนอื่นเขารู้สึกว่าด้อยค่าหรือว่าต่ำต้อยมากกว่าเรา บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เรารู้คนอื่นอาจจะไม่รู้ สิ่งที่คนอื่นเขารู้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเองไม่ควรที่จะไปข่มใครทั้งสิ้น ข้อที่ 2 เราต้องขอบคุณคนให้เป็น การขอบคุณคนให้รู้สึกดี เราจะต้องขอบคุณมาด้วยจิตใจที่อยู่ข้างในเราลึกๆ เกิดจากความจริงใจที่เราต้องการขอบคุณเขา เราไม่ใช่ขอบคุณเขาด้วยมารยาท ถ้าเราเองขอบคุณด้วยมารยาทเนี่ย เขาจะรู้ทันทีเลยว่าเราเองเนี่ยไม่จริงใจกับเขา ข้อที่ 3 เราจะต้องขอโทษให้เป็น ขอโทษให้ได้ คนเราไม่มีใครทำถูกเสมอ เราเองสามารถทำผิดได้ด้วยเช่นเดียวกัน การขอโทษคนอื่นไม่ใช่เป็นการลดเกียรติของตัวเอง แต่ว่าเป็นการยอมรับพร้อมที่จะเรียนรู้และแก้ไขตัวเอง พัฒนาตัวเองไปสู่ในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป ข้อที่ 4 กล้ายอมรับความจริง เราอย่าหลอกตัวเองว่าเรารู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่างทำได้ทุกเรื่องทำได้ทุกอย่าง ในเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้ ในเรื่องบางเรื่องที่เราไม่สามารถทำได้ เราก็บอกเขาไปตรงๆเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียโอกาสของเขา ไม่เสียโอกาสเรา ไม่เสียความรู้สึกเขา และก็ไม่เสียความรู้สึกเรา เราพร้อมที่จะเรียนรู้ฝึกฝนในสิ่งที่เราเองไม่รู้ และสามารถที่จะพัฒนาให้มาเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความเก่ง มีความสามารถได้ในอนาคตนั่นเอง และข้อสุดท้าย ยอมรับฟังคำของคนอื่น คำของคนอื่นอาจจะเป็นการตักเตือนชี้แนะ วิจารณ์บางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่เราทำเองไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมอย่างยิ่ง เมื่อเขารู้ว่าเราทำอะไรไม่ดี แล้วเรามาพัฒนาต่อยอดได้ เราเองจะต้องเป็นคนที่ทำตนเหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองทุกโอกาสตลอดเวลา และเราเองนะครับก็จะได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้างนั่นเอง และสิ่งที่สำคัญเราเองก็จะได้ถูกการพัฒนาไปในสู่สิ่งที่เหมาะสม และสิ่งที่ยั่งยืนต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณสามารถเป็นคนที่เก่งได้ ไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเอง แต่เพิ่มคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับคนรอบข้างด้วย เราเองก็จะเป็นคนที่เก่ง แต่ไม่มีคนเกลียด จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ